สวัสดีและทักทายเพื่อนๆที่ติดตามกันใน YouTube Channel ช่องวิเคราะห์บอลวันนี้ by บอลเด่นนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 24 ธันวาคมมีเกมส่งท้ายก่อนคริสต์มาส 3 คู่นะครับ เป็นคู่เด่นคู่แรกวันนี้วูฟแฮมป์ตันเปิดบ้านเจอเชลซีเวลา 2 ทุ่ม แล้วก็อีกคู่หนึ่งมาเธอร์เวลพบกับเรนเจอร์ 1 ทุ่ม และคู่สุดท้ายเป็นคู่ดึกคู่นี้ก็เป็นบอลตุรกีน่าสนใจนะครับตี 3เฟเนบาเช่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างกาลาตาซารายนะครับ คู่แรกวูฟแฮมตันวันนี้เปิดโมลิน็อกสเตเดียมพบกับเชลซีนะครับเป็นทีมเยือนเชลซีมาต่อวูฟด้วย rate ครึ่งลูก over under ที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 เลยนะครับวูฟอยู่อันดับ 13 เชลซีอยู่อันดับที่ 10 สถานการณ์เปลี่ยนช่วงหลังเชลซีกลับมาฟอร์มดีครั้งหนึ่ง 17 นัดชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 7 มี 22 แต้มอยู่อันดับที่ 10 นะครับทีมเยือนแล้วก็เล่นเกมเยือน 8 นัด ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 4 ส่วนเจ้าบ้านวูฟสถิติในบ้านถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ 8 นัดชนะ 3 เสมอ 3 แพ้เพียงแค่ 2 เกม ถ้าเราดูแล้ววูฟออกนอกบ้านเกมเยือน 9 นัดแพ้ไปถึง 6 ในบ้านแพ้อยู่ 2 นัดเองแล้วล่าสุดวูฟเพิ่งเฉือนเชลซีมา 1-0 คู่นี้เจอกันตั้งแต่ปี 2020 เสมอกันไปถึง 3 ครั้งนะครับ เป็นวูฟชนะ 2 เชลซีชนะเกมเดียว 10 นัดที่เจอกันเอเชียนะครับตกเป็นของวูฟแฮมตันล่าสุดวูฟไปเยือนเวสต์แฮมโดนทุบมานะครับคาเวสบ้านเวสต์แฮมเลยก็คือด้วยสกอร์ 3-0 ไปเยือนเลดลองครึ่งลูกหลุด ก่อนหน้านี้ในบ้านอีก 2 นัดวูฟฟอร์มเยี่ยมนะครับเสมอฟอเรสต์ 1-1 แล้วก็เฉือนเบอร์ลี่ 1-0 10 นัดเอเชียนะครับทำเงินอยู่ 6 เกมส่วนเชลซีทำเงินไม่ได้มา 4 นัดติดถึงแม้ว่าพวกเขาจะยันเสมอนิวคาสเซิลและเอาชนะเชฟฟิลด์มาได้ด้วยสกอร์ 2-0 แต่ว่าการทำเงินเชลซียังไม่ดีนะครับ เฉลี่ยยิงประตูเนี่ยเชลซีจะเหนือกว่าแล้วก็เอเชียแฮนดิแคปดูแล้วเจ้าบ้านวูฟ ทำเงินกับเชลซีมาแล้วก็น่าจะ rate ครึ่งลูกวูฟน่าจะเหนือกว่านะครับ 3-4-2-1 ลูกทีมของแกรี่โอนิลมีโจเซ่ซานะครับเครกดอสัน แล้วก็โตติโกเมสยืนคู่กับแม็กคิวแมนแบ็กซ้ายอายันอิตนูริแล้วก็แบ็กขวาเนลสันเซเมโด มิดฟิลด์มีเจ้าโกเมสมาริโอเลมิน่ามิดฟิลด์ตัวรุกอีกคนหนึ่งคือปราโบซาราเบีย แล้วหน้าคู่มีวังฮีชานยืนคู่กับมาเทอุสคุนย่า ส่วนทีมเยือนเชลซี 4-2-3-1 วันนี้มีผู้รักษาประตูเบอร์ 3 อย่างเปโตวิชนะครับ เซนเตอร์อีก 2 คนทันโทนะครับเปโตวิชเบอร์ 2 นะครับแล้วก็มีเซนเตอร์วันนี้ใช้งานเป็นเทียโกซิลวากับบาเดชิลแบ็กซ้ายเลวีโควีแบ็กขวามาโรกัสโตมิดฟิลด์ตัวรับ 2 คน มอยเซ่ไคเซโดยืนคู่กับคอนอร์กาลักเกอร์ที่มีข่าวย้ายทีมอย่างหนาหูแนวรุกมีมูดริก ลาฮิมสเตอร์ลิง นิโคลัสแจ็กสันและโคพอลเมอร์ ผมดูแล้วเชลซีทีมตัวเจ็บเยอะออกมานอกบ้านด้วยถ้าไม่ได้ติดว่าเชลซีอยู่ในสภาพแบบนี้จะให้เชียร์เชลซีชนะ 1-0 นะครับแต่ว่าวูฟเล่นในบ้าน ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดวูฟน่าจะเก็บแต้มกับเชลซีได้เป็นอย่างน้อย1แต้มเชียร์วูฟเลทลองครึ่งลูกเชียร์ได้ครับ คู่ถัดมาสกอตติชพรีเมียร์ลีกก็ต้องเป็นคู่นี้นะครับเราอยู่ที่ไฟปาร์คมาเธอร์เวลเปิดบ้านเจอกัสโกเรนเจอร์ในเวลา 1 ทุ่มทีมเยือนกัสโกมาต่อมาเธอร์เวลลูกครึ่ง over under ที่2ลูกครึ่งควบ3นะครับมาเธอร์เวลอยู่อันดับ11ส่วนเรนเจอร์อยู่เบอร์2มาเธอร์เวลเล่น6เกมหลังสุดเสมอ4แพ้2ส่วนกัสโกเรนเจอร์อยู่อันดับ2มี40แต้ม6นัดหลังสุดชนะ5เสมอ1ไม่แพ้เสียเพียงแค่2ประตูเท่านั้น มาเธอร์เวล ไม่ชนะกัสโกเรนเจอร์เลยนะครับ10เกมหลังสุดตั้งแต่ปี2020แต่ว่ายังพอ ทำเงินได้อยู่5นัด ฤดูกาลนี้พวกเขาเสมอไปถึง6เกมแพ้4 10นัดหลังสุดไม่ชนะเลยเอเชียนลีกไม่ทำเงินส่วนทีมเยือนกัสโกเรนเจอร์ ชนะมา8นัดเสมอ2ไม่แพ้ใครเลยนะครับตั้งแต่10พฤศจิกายนที่ผ่านมาแต่ว่ายังทำเงินกันไม่ค่อยได้ดูแล้ววันนี้กัสโกน่าจะบุกมาชนะมาเทเวลเลทต่อลูกครึ่งเชียร์กัสโกเรนเจอร์ครับ คู่สุดท้ายเฟเนบาเช่เปิดบ้านพบกับกาลาตาสลายคู่นี้เจ้าบ้านต่อกาลาราคาเสมอควบครึ่ง over under ที่3ลูก เฟเนอยู่เบอร์1แล้วก็กาลาตาสลายอยู่เบอร์2 8นัดของทีมเยือนกาลาตาสลายชนะ6เสมอ1แพ้1ส่วนในบ้านเฟเนบาเช่8นัดชนะ7แพ้เกมเดียวคู่นี้เจอกันบ่อยนะครับ กินกันไม่ค่อยลงแต่ว่า2เกมหลังสุดเจ้าบ้านเฟเนบาเช่ทำเงินกับกาลาตาสลายไม่ได้เลยนะครับแพ้มา 3-0 2 นัดติดเลยทั้งเย้าทั้งเยือน เฟเนล่าสุดเพิ่งเฉือนเคซิลิสปอร์มา 4-3 ชนะติดต่อกัน4เกมแต่ว่าเพิ่งโดนเอเชียนคัพไปเกมล่าสุดหยุดสถิติทำเงิน3นัดรวดส่วนทีมเยือนกาลาเพิ่งเฉือนคารากุมักมา 1-0 เอเชียนคัพหลุดนะครับวันนี้ก็ยังมองว่าเจ้าบ้านเฟเนบาเช่เลทต่อปอน่าจะมีทีเด็ดมากกว่ากาลาตาสลายนะครับถึงแม้ว่าจะโดนกาลามา2นัดติดยังไงวันนี้เล่นในบ้านเนี่ยต่อปอมีทีเด็ดเชียร์เฟเนบาเช่ เชียร์ได้ครับ วันนี้3คู่นะครับใกล้คริสต์มาสที่ยุโรปก็ถือว่าฟุตบอลน้อยวันนี้วันที่24เนาะ เน้นๆนะผมยังมองว่าเชียร์วูฟในบ้านนะมีโอกาสออกหน้า VIP นะครับแล้วก็คู่เฟเนบาเช่น่าจะเป็นบอลต่ำ3ลูก นะครับยังไงวันนี้ก็เผื่อกัสโกเรนเจอร์เลยต่อลูกครึ่งไว้ด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้อ๋อวันพรุ่งนี้ไม่มีบอลนะครับเจอกันใหม่อีก วันหนึ่งก็คือข้ามไปเป็นวัน จันทร์เลยนะครับที่ 25 26 นะครับก็เดี๋ยวเจอกันวันที่ 26 นะครับทานโทษก็จะเป็นวันอังคาร มีนิวคาสเซิลเจอฟอเรสต์แล้วก็มีคู่ VIP อย่างแมนยูเจอแอสตันวิลล่าด้วยที่โอลด์แทฟฟอร์ดวันนี้ลาไปก่อนขอให้เฮงๆนะครับสวัสดีครับ